สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันกับแม่จ๋านะคะ ในห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่มาตราตัวสะกดนะคะลูก ลูกอาจจะได้ยินเสียงพี่นักเรียนหรือว่าคุณครูด้วยนะคะ เพราะแม่จ๋ามาทำคลิปการสอนนี้ที่โรงเรียนแล้วนะคะ แต่แม่จ๋าก็มาทำที่โรงเรียนทุกครั้งนะคะ แต่ว่าวันนี้เนื่องจากว่าในสัปดาห์นี้มีพี่นักเรียนมาแล้วด้วยนะคะ ก็เลยอาจจะได้ยินเสียงอย่างอื่นด้วยนะคะลูกค่ะ เมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาเราก็เรียนอยู่ที่มาตรากอกาใช่ไหมคะ ทบทวนอีกครั้งนะคะลูก มาตรากอกาก็คือเป็นมาตราที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ส่วนสำหรับวันนี้นะคะลูกเราจะเรียนในมาตรากง กงก็คือกออกงอกงดอกไม้สีน้ำเงินนี้นะคะ โอเคนะคะลูก ค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักมาตรากงกันก่อนนะคะ เคล็ดลับความจำหรือหัวใจสำคัญที่เราควรจะจำนะคะ เกี่ยวกับมาตรากงลูก มาตรากงอาจจะเรียกว่าแม่กงก็ได้นะคะ และจะเป็นคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ ย้ำนะคะลูก มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ ค่ะ เรามาฝึกอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ลูกคำแรกเลยนะคะ ธง ทอโองอ ธง เห็นไหมคะลูก มีงองูเป็นตัวสะกด อีกครั้งนะคะ ทอโองอ ธงค่ะ ต่อมานะคะ แม่จ๋าโหลดภาพเพื่อให้ลูกอ่านได้ เร็วยิ่งขึ้นนะคะ มีภาพประกอบด้วยนะคะ คำต่อมานะคะลูก โอ่ง อ โองอ โอง โองไม้เอก โอ่ง อ โอ งอ โอง โองไม้เอก โอ่งค่ะ คำต่อมานะคะ มีพยัญชนะต้นสองตัว กรอโอ งอ กรง กรอโอ งอ กรง มานะคะลออีงอลิงลออีงอลิงค่ะ ต่อมานะคะชออางอช้างช้างไม้โทช้างชออางอช้างช้างไม้โทช้าง ค่ะคำต่อมากวอางอกวางกวอางอกวางค่ะ คำต่อมาเปลี่ยนจากคำว่ากวางเป็นกลองนะคะกลอองอกลองกลอองอกลองค่ะ ต่อมานะคะกลอองอกลองกลองไม้เอกกล่องกลอองอกลองกลองไม้เอกกล่องค่ะ ค่ะอาจจะได้ยินเสียงตามสายของทางโรงเรียนนะคะคำต่อมากลองอกลองกลองไม้โทกล้องกลองอกลองกลองไม้โทกล้องค่ะ ค่ะลูกๆอย่าลืมฝึกอ่านสะกดคำตามที่แม่จ๋าสอนด้วยนะคะทีนี้มาดูงานที่แม่จ๋าจะมอบหมายให้ลูกๆได้ทำกันในวันนี้ค่ะ ค่ะยังคงใช้สมุดเหมือนเดิมนะคะเขียนวันที่อะไรให้เรียบร้อยขึ้นหัวข้อเลยนะคะมาตรากงหัวใจสำคัญเรียกว่าแม่กงก็ได้นะคะแล้วก็เป็นคำที่มีงอเป็นตัวสะกดนะคะลูกทีนี้ก็ขึ้นหัวข้อฝึกอ่านและแจกลูกสะกดคำนะคะตามตัวอย่างที่แม่จ๋าทำให้ดูและมีอีกทั้งหมด7คำนะคะที่เหลือลูกๆสะกดเองนะคะโอเคนะคะลูกเดี๋ยวแม่จ๋า หยุดอัดก่อนเพราะว่าเสียงตามสายดังนะคะโอเคนะคะลูก ค่ะแล้วเราเจอกันอีกครั้งในสัปดาห์ต่อไปนะคะลูกสำหรับสัปดาห์ต่อไปเราจะเรียนแบบออนไลน์หรือว่าจะได้เรียนที่โรงเรียนลูกต้องรอฟังประกาศจากท่านผอ.นะคะโอเคนะคะ